สวัสดีครับผม วันนี้พรเจริญ STW Tech นะครับ มาดึงสายแรงต่ำนะครับผม ขนาด 2,000 เมตรนะครับผมเสาแรงต่ำ 18 ต้นนะครับ วันนี้มาทำการติดตั้งล่อฟ้าแรงต่ำนะครับ ลักษณะการติดตั้งล่อฟ้าแรงต่ำนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายนิวตันนะครับ ตัวนี้ก็จะมีสายกราวด์หรือสาย G ลงดินนะครับ ผมจะเป็นแท่งมะเฟือง ระยะห่างอยู่ที่ 3 เมตรนะครับ ดูระยะของแท่งมะเฟืองนะครับ ความลึกของมันอยู่ที่ 50ถึง60นะครับเซนติเมตรนะครับผม ตัวนี้ค่าโอห์มเราจะวัดกันที่ไม่เกิน 5 โอห์มนะครับ ถือว่าในมาตรฐานของการไฟฟ้านะครับผม ส่วนท่านใดสนใจก็ติดต่อพรเจริญ STW Tech ได้นะครับผมช่างต้นนะครับ ยินดีรับบริการนะครับผม ครับผมขอบคุณมากครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ในงานช่อง YouTube ด้วยนะครับ ทีมงานเรารับติดตั้งโซลาร์เซลล์ไฟฟ้าแรงต่ำแรงสูง รับย้ายเครื่องจักรกลนะครับ วันนี้ก็อากาศดีหน่อย ไม่ร้อนฝนตกปล่อยๆนะครับผมวันนี้นะ ทีมงานก็ไม่ร้อนวันนี้นะครับ ดูหลุมก็ขุดได้สบายเลยลึกเลยนะครับ
มาใส่อีกบ่ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ในงานช่อง YouTube งานช่างทั่วไปด้วยนะครับผมสวัสดีครับ